ผีนางรำเป็นอาถรรพ์ของชฎานางและสาปเรือนชฎานางไว้ให้กับคนที่คู่ควร
แกต้องเป็นเจ้าของเรือนชฎานาง
คนที่ครอบครองอาณาจักรเรือนชฎานางมันต้องเป็นพลอย
แกเนี่ยสวยกว่าฉลาดกว่า
กลับมาแก้แค้นทุกคนที่เคยทำชั่วเอาไว้
ต้องทำทุกอย่างถึงขั้นฆ่ากันเพื่อแย่งกันเป็นผู้สืบทอดเหรอคะ
บางทีคนที่เราไม่คาดคิดอาจจะทำร้ายเราก็ได้
ในพลอยบอกว่ารักทันไงรักจนตายแทนได้เลย
การเป็นเจ้าของเรือนชฎานาง มันไม่ง่ายเลยนะ
เรือนชฎานางทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลาหกโมงเย็นและสี่ทุ่มสิบห้านาทีเริ่ม ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้